โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีกันด้วยนะมาอยู่กับผม Fibzy Slot นะและวันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ โคชลิสนะครับทุน 20,000 กับ Lucky Neko นะคุณผู้ชมมีคนขอมานะวันนี้นะ ค่อนข้างจะชอบกันนะพวกมึงเนี่ยกับเกมเนี้ย คือผมก็ชอบว่ะจริงๆถ้ามันบวกนะแต่มันค่อนข้างจะบวก ยากอยู่นะคุณผู้ชม วันนี้ผมเลยเอามาแค่ 20,000 เท่านั้นครับ เล่นเหมือนมีงบจำกัดที่จริงผมเข้ามาได้เยอะกว่านี้นะ แต่วันนี้ลองเล่นแบบประหยัดประหยัดดูบ้างแล้วกันนะ ก็คือเดี๋ยวมีไม้ 15,000หนึ่งไม้แน่นอนแต่อันนี้ขอล่อไปก่อน ไม่เชิงว่าล่อถ้าบวกก็เอาหมดอะครับ โอ้โห แซลมอนไม่ลงมา เป็นไร อย่าลืมนะครับว่ารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นตาม นะจ๊ะ ปั๊บเขาให้ปึ๊บเขาให้ อันนี้ไม้ 3,000เฮ้ยเพิ่มดิ เพิ่มแน่เพิ่มแน่กูบอกเลยนั่นไง ไม่เป็นไรคือช่วงนี้ผมเล่น PG ค่อนข้างที่จะบ่อยนะถ้าพูดกันตรงจริงๆผมเบื่อแพ้มันติกเพย์นะครับ ก็เล่นอยู่แต่ว่าเบื่อ ไม่ค่อยอยากเล่นทุกวันอะ เบื่อทั้งแบบมันไม่จ่ายเบื่อทั้งแบบมันเกลือมันหลายอย่าง PG มันเล่นน้อยก็ได้เล่นเยอะก็ได้มันก็สบายใจนะครับนี่กูก็เกลือไปละเห็นไหม มา อีกไม้หนึ่ง 3,000 อีกไม้หนึ่งแล้วเดี๋ยวไม้หน้า 15,000 ไปเลย บวกไว้ก็เลิกไว้อะแต่ถ้า 15,000 ไม่บวกก็ จบนะครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเยอะนะมดตูด เอ๊บ คูณดีนะคุณผู้ชมแต่ จ่ายยากผิดปกติว่ะวันนี้ เฮ้ยมาละพูดแล้วมาละเอเฮ้ย เฮ้ย มึงทะลึ่งเหรอแมวบอกมึงทะลึ่งเหรอมึงลบหลู่เหรอ เอาจังหวะคูณเยอะอย่างเงี้ยมึงมาเรื่อยๆเลยลูกรัก มาเรื่อยๆเลยลูกรักเอ้ยมาอีกว่ะ เอ้ยมาว่ะ มาจริง โอ้ยคิวแถวแรกเหอะ โอ้โห 15,000แม่เอ้ย จะจัด 15,000น่าจะโดนนะเนี่ยน่าจะเกลือนะเนี่ยเพราะมีกำไรอยู่อะ กำไรเป็นหมื่นเลยอะเอาว่าเล่นแบบอย่างนี้มันก็มีความสุขนะมันก็แบบไม่ต้องเครียดมากเอาจริงอะ เจ็บก็ไม่ได้เจ็บเยอะนะครับ แต่ผมยังไงขอพูดไว้ละก็เอาเลย เอามันซื้อ 15,000ไม่ได้นี่หว่าไอ้ดันโลกเออ <laughs> 7,500ก็ได้นะครับมันซื้อ 15,000ไม่ได้นะเว็บนี้นะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค 7,500นี้ถ้าบวกก็ ถ้ามันโอเคผมก็น่าจะพออะ ถ้าย้ำว่าถ้าโอเคนะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยแล้วคูณอย่างน้อยอ่ะ คูณ2อยู่อ่ะแซลมอนเต็มๆเลยอ่ะเสียดายจัด เกือบได้ free spin เพิ่มซะด้วยแต่แก ขอแค่มาดีๆเหมือนตอนแรกๆที่มึงจ่าย เวลาคูณเยอะๆแล้วมึงหายหัวกันไปไหน A แถวแรกไปจบๆไม่ได้ เปลี่ยนเป็นตัวเหมือนกันคิว โอ้เพื่อเหี้ยเลยอะเปลี่ยนเป็นไม่ได้สักตัวเลยอะ โอ้แล้ว A ดูดิหลายรอบแล้ว A หลายรอบแล้วเดี๋ยว ไม่ยอมมาครับแถวหน้าไม่ยอมมี คูณเยอะแล้วนะครับแต่ไม่ยอมจ่ายนะ ชิบหายแล้วบ้านเมืองโอ้โห โคตรแบบหมดกำลังใจเล่นน่ะ คือถ้าเราคูณมาเรื่อยๆมันได้คูณมาเรื่อยๆแต่ว่าสุดท้ายแม่งก็ไม่ยอมจ่ายสักทีจนหมุนสุดท้ายมันก็ยังไม่ยอมจ่าย มันรู้สึกแบบหมด passion ในการลุ้นเลยอ่ะจริง แม่งท้อแม่งเหนื่อยว่ะ เหนื่อยไหมแรกๆคือได้ดีจัดเลยว่ะ แต่พอหลังเกมมามึงหายไปไหนกันนะ ไม่เป็นไรเว้ย เชื่อว่าต้องมีสักวันที่เป็นของเราต้องมีสักวันต้องมีสักวันนะครับคุณผู้ชมนะ วันนี้กูก็รั่วๆอะไรของกูไม่รู้สวยว่าเฮ้ยเอาวะเฮ้ยสวย เฮ้ย ได้อยู่ แซลมอนแถว2ไปจบแหมคิวมาอยู่ครับ เอ๊บ เอา free spin ได้ free spin 12หมุนเลย โอ้โหมึงโดนกูกูบอกเลย มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่มา5ตัวเลยนะครับ scatter นะ ตอนนี้ต้องคูณสัก50 up แล้วแหละ <laughs> ไม่จำเป็นต้องคูณเยอะขอให้มึงจ่ายเยอะๆไว้จริงๆมา เดี๋ยวเป็นตัว J เอา10ก็ได้ครับแล้ว J มาต่อครับจังหวะนี้ scatter มา2ตัวอีกแล้ว3เลยไหม3เลยไหม K แถว3ไม่มาแซลมอนแถวแรกยังไงไม่มาไม่เป็นไรครับ แต่คูณไม่เพิ่มเลยว่ะเอาจริง เอาคูณบ้างก็ได้รู้สึกว่าแมวหาย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า ปึ๊บอุ้ยเลยไปว่ะ ไม่ได้ว่ะถ้าได้นี่สุดจริงคุณผู้ชมผมบอกเลย นะถ้าได้นี่คือสุดสุดมาก เอาว่ะคูณ20แล้วรู้สึกว่าคูณขึ้นช้าจัดเลย เอามีวายมาแต่มี โอ้แม่ง เอแถวแรกไม่ได้อีกไม่เป็นไร หวังคูณ50เย็ดเค30ยังไม่ถึงเลยนะ แซลมอนแถว3สาธุอุ้ยถ้ามานี่เยอะเลย ตอนนี้คูณมันเยอะแล้วด้วยน่าจะได้เลิกคุณผู้ชมยังไงก็น่าจะเลิกแล้วครับเพราะว่าได้ขนาดนี้นะ กำไรมันยังไม่เยอะหรอกแต่ว่าเราได้แบบหลายอย่างอะทั้ง spin ทั้งคูณเราเยอะมาก ไม้ต่อไปน่าจะโดน อ่ะจ่ายได้ละเพื่อน36แล้วเพื่อน เปลี่ยนเป็นตัวดีๆ โอ้ย ดีๆหน่อยดีๆหน่อยคูณ40แล้วครับ ไม่ได้ง่ายๆนะที่จะขึ้นมาอย่างเงี้ยมึงได้18,000เองอะ น้อยอะบอกเลย เจ โอ้โห นี่อย่างวะ โอ้โหแมว50อีกตัวเดียว50ครับ แล้วมึงจะจ่ายไหมกูถามว่ามึงจะจ่ายไหม แม่งไม่ไปต่อให้เราแต่ดูดีพอคูณเยอะมันได้เยอะนะครับ ดอกสุดท้ายผมขอเถอะวะ ขอสัตว์ที่หน้ามึงเนี่ย เวน เลิกครับคุณผู้ชมก็มีกำไรค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะนะครับ 26,000 แต่ก็โอเคมันมีความสุขมันได้กำไร มันก็โอเคนะครับเจริญพรโยมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายเจอกัน